เบอร์ว่าได้เบอร์ไหนคะ
ชินจังอ่ะได้จับ
เบอร์2ค่ะ โอ้ได้รองเท้าคู่หนึ่ง
ใคร
มังกร ได้รองเท้าคู่หนึ่งค่ะ
ก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปด้วย
ก่อนก่อนก่อน
เอาหน่อย
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ยิ้ม ยิ้มยัง
มีใครไม่ได้อีกไหมคะ
เอามาไว้กับย่าเอามาไว้กับย่าเอามาให้ย่าเก็บเร็วน้องมังกร
ไหนไหนให้ย่าเร็วให้ย่าเก็บ
มาให้ย่ามามาให้ย่าเร็วมาย่าเก็บมา
ให้ผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่ค่ะ เหลืออีก6อันค่ะ
เอาพวกโสเอาพวกโสก่อน
6อันค่ะ
จับได้แล้วหนูขอเถอะ
เบอร์4ค่ะ
แม่จะออกอาการ เก็บอาการ ได้ได้ตังค์20 บาท จ้า
ไป
จับจับจับได้แล้วโอ้ เบอร์อะไร 8เบอร์18 พ่อเหรอ ไม่เป็นไร เปลี่ยนเลย
อันนี้อะไร
ไปฟังล่างก่อนนะ
เบอร์10
ไวจริง
รู้อะไรตรงนี้ จากว่าเด็ก
Happy New Year
เด็กกับเนี่ย
อ้าว
เบอร์24
พี่ชอบกินตับอ่ะ ชอบกินตับเด็ก ตับตับตับเพื่อ จะ ตัวพี่ชอบกินตับเด็กเฮ้ยตัวพี่ชอบกินตับเด็กเฮ้ยแม่ชื่อจิ้งใจกินตับอ่ะ กับเด็กแค่เด็กน้องคงเข้าใจของหวานมันของข้าวไม่เอาไม่เอาจะบัดคนใส่ถ้าเป็นตับพี่ยอมตายถ้าเป็นพี่จอจอมตายจะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไม่ทันเพลงเลย จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย พี่ยกพี่ไปกินตับตับตับ โอ้ย เจตับแล้วลูก ตับตับตับอ่ะไปร้องสิลูกอ่ะไปก็ไป อยากเอาเพลงไหนพ่อจ้างให้อ่ะถือไมค์ เอาเพลงอะไรเพลงอะไร ไม่มีจีบง่ายเหรอ จีบง่ายเหรอ ไม่มีมั้ง ไม่มี ไม่มีเพลง ไม่มีลูก เอาเพลงอะไรนะ
<laughs>
ไปกับจับเอาเพลง ขนาดตุ๊กแกกินตับเอาเว้ย
ยายวาดมาเราให้ยายวาด
อ่ะแต่ทางนั้นอ่ะเดี๋ยวอ่ะเพลงอ่ะตัวนี้อ่ะนักร้องตัวนี้อ่ะนี้ โอ้
เต้นด้วยลูกเต้นด้วย
คนบ้านเฮา
เต้นด้วยเต้นด้วย
ไม่เอาลูกอันนี้ไม่เอาลูก มันโดนกับข้าวไม่เอาละ อันนี้เก็บไว้เก็บไว้ไม่เล่น
กัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวถอดเสื้อหนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้ จริงจังมากเลยนะความจริงร้องไม่ค่อยเก่งนะเพลงพวกนี้ น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็น ไฟ พี่จะทักที่รักคงกลัวเมียน้อยใจ ที่สัญญาทำไมไม่แน่ หลายกว่าลิงหนอคนหลายกว่าลิงหนอคน เสียแห้งนั่งนั่งดนเสียแห้งนั่งเดินนั่งดนเดินลงพหนมาพออีพีแสนสองปีเด้อมื่นเท่าเห็นเจ้าเห็นกลมเอิดปนมถึงพี่มีเมียเข้มปากเกลือลักเคยหวานชื่อ กันปันนึ่งหัวกอยหัวเทิมคิดมาแห่งเพิ่ง ตัว เมืองเลยเห็นเจ้าแขนเดินกับแฟน ยคู่ จมมีงูรู้รถไต่ถังน้ำตาพังไหลล่วง งานดอกไฟปีนี้ น้องมากอยากให้แฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามีเมียอุ้ยมีเมียแล้วยังไปชอบอีกเนาะ ไม่ไหว ความจริงเพลงนี้ไม่อยากร้องหรอกกลัวผัวอายเด้ <laughs> ผัวประหลัดจะอายใช่ปะ
อะไรนะ เออแล้ว
ทิปดอกไฟ กินหลายหน่วยซื้อกระบวยให้น้องตักน้ำแอง
เฮ้ยเล่าเสร็จแล้วล่ะเฮ้ย เมียเป็นดาวเหรอ
เออ เออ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 เดอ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  เดอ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 
ขอบคุณมากที่ไม่เป็นเรา พ่อสบายใจแล้วล่ะ
เป็นเด้ เป็นเพชรบูรณ์
โอเคครับ
จบแล้วเหรอ ว้า เอาเพลงอะไรดีนะ
โอ้ยทำไมต้องขาดตอนด้วยเนี่ยดีเจโอ้ยเข้าใจเลยอารมณ์กำลังค้าง
ไม่ใช่เขาจะร้องไง
ยังดีนะอย่าตัดตอนนะลูก
เอาเพลงอะไร
ขาดตอนพอตอนได้ตัดตอนนี่ลำบากนิดนึง
มัน อ๋อเพลงนี้เนี่ย
ฮะ
คนเต้นยังเป็นหวัดคนเต้นยังเป็นหวัดคนร้องจะเหลือเลย
รถกวนมารักกัน เอ้ยไม่ได้แล้ว ไม่กล้าเอาแล้ว เพลงอะไรเพลงมัน
หมดครับ
เพลงสวนทางเอาไม่ใช่
ปิดขวดนะปิดสุดท้าย
ขวดสุดท้ายครับ
นิ้วก้อย
มันกินให้เหลือมันสายมันกินล้างกินผลาญเลย
อ๋อเนี่ย
นี่ไม่กลัวเลยเนี่ย
สายกินไปแล้วเพลง
โอ้โหจัดหนักเลยนี่
ไม่ร้องแล้ว เพื่อนเขาก็ประคองทุกคนกินมา ฉะนั้นกิน
เดินมาฉัน
วนลามนะ
เราคงกันได้ดีโอ้ยตั้งแต่สมัยอยู่ป.1 อะ ดูพันล้นปลี เยื่อใยและไมตรี อยู่เราสองต้องจากกันแน่ห่าง ตอนนั้นนั้นครั้งเราเจอกันสักที พบเจอกันเมื่อใดเราสุขใจร้อนปลี พูดคุยกันทั้งวัน
อ้อยฟังไม่หมด
แล้ววันหนึ่งเรามาเจอหน้ากันเมื่อนั้นสิมีคู่ขวัญเป็นเงาเฝ้าตามไม่ห่าง เอื่อนกบลอยเศร้ามอง
ก้อยพร้อมพี่มนต์เลยอะตอนเนี้ย จัดไป
เรื่องรักมันสายแล้วนั่น ไม่มีวันได้ชื่นชมสมปรอง น้ำตาตกในเต็มปีไปทุกห้อง เฝ้ามองยังเสียดาย เธอและฉันเราต้องเป็นเพื่อนกัน ส่วนตัวเรานั้นเราเข้ากันได้ดี รู้ใจกันและกันความผูกพันล้นปริ่ม เยื่อใยและไมตรี แต่จู่ๆเราสองต้องเจอกันเหินห่าง ต้องนานๆครั้งจึงเจอกันสักทีพบเจอกันเมื่อใดเราสุขใจล้นปริ่มพูดคุยกันทั้งวัน แล้ววันหนึ่งเรามาเจอหน้ากันเธอนั้นสีมูคู่ขวัญเป็นเงาเฝ้าตามไม่ห่าง ในส่วนเรามันฝืนยิ้มให้กับเขาเอื้อนกบลอยเศร้ามอง ถึงจะรู้ว่ารักมันก็สายแล้วนั้น คงไม่มีวันได้ชื่นชมสมปองน้ำตาลินตกในเต็มปีไปทุกห้อง เฝ้ามองยังเสียดาย ในเต็มปีทุกห้อง มองยังเสียดาย
ร้องยังดึกขนาดนี้ยังโอ้โหสุดยอดสุดยอด
เพลงเนี้ยเพลงอะไรอ่ะ
สุดยอด
และจริงเหรอ